จากกรณีนักแสดงชื่อดังโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์พร้อมคณะเตรียมจัดกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขงเพื่อการกุศลสนับสนุนช่วยเหลือโรงพยาบาลขาดแคลนประกอบด้วยโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วนสปป.ลาวภายใต้ชื่อโครงการ One Man and the River 1 คนว่ายหลายคนให้กำหนดระยะทางว่ายน้ำไปกลับประมาณ 15 กิโลเมตรในวันที่ 22 ตุลาคมจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ว่าอาจจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากกระแสน้ำโขงไหลแรงช่วงนี้ล่าสุดผู้ใช้ Facebook พงสุคนโพสต์เอกสารสรุปการประชุมของทางจังหวัดเพื่อเตรียมจัดงานโครงการ One Man and the River 1 คนว่ายหลายคนให้ซึ่งระบุการจัดเตรียมงาน 33 รายการและหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบอาทิการจัดทีมแพทย์ชุดป้องกันภัยทางน้ำติดตามทีมว่ายน้ำการจัดเวทีแสงสีเสียงอาหารเครื่องดื่มทีมนางรำบวงสรวงการจัดการจราจรรถนำขบวนการประสานงานข้ามแดนกับแขวงคำม่วนสปป.ลาวโดยผู้โพสต์ระบุว่ารัฐมนตรีเห็นยังต้องสะอึกเมื่อเจอ 33 รายการที่สุดอลังการงานสร้างมาคนเดียวหรือยกกองร้อยทั้งรถเรือแพทย์พยาบาลทหารตำรวจกู้ภัยอาหารที่พักสิ่งอำนวยความสะดวกสารพัดที่สำคัญ Organize ต้องตอบคำถามที่สังคมคลางแคลงใจว่าใครเป็นคนจ่ายค่าจ้างพวกคุณรวมทั้งกลุ่มไลฟ์สดที่ยกขบวนกันมาด้วย #เป็นเงินของใครนักบุญทุนชาวบ้านหลังโพสต์เผยแพร่ออกไปทำให้โลกโซเชียลตั้งคำถามถึงการใช้งบประมาณดังกล่าว